วันนี้จะพามาดูวงจรชีวิตของนักสู้แห่งขุนเขา เชื่อว่าหลายคนยังไม่เคยเห็น เริ่มแรกนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาผสมพันธุ์ หลังจากผสมพันธุ์เสร็จก็นำไปใส่ในถังที่มีดินหรือแมสที่มีอาหารไว้สำหรับเลี้ยง ผ่านไปได้ สองถึงสาม เดือน เราก็จะได้หนอน แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม แอล สี่ ตามลำดับ เราจะเปลี่ยนอาหารประมาณ สองถึงสาม ครั้ง หลังจากนั้นก็แยกไซส์แยกเพศตัวผู้ตัวเมีย เพราะตัวผู้กับตัวเมียจะมีราคาที่ต่างกัน หลังจากเป็นตัวหนอนประมาณ สี่ถึงห้า เดือน เขาก็จะเริ่มเข้าแด้ ช่วงเวลานี้จะไม่กินอาหารอะไรแล้ว เตรียมเข้าแด้เพื่อจะลอกคราบ ระยะเวลาในการเพาะเลี้ยงด้วงกว่างจะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า เดือนกว่าจะโตเต็มวัย ตอนนี้อาชีพเพาะพันธุ์เลี้ยงด้วงกว่างกำลังมาแรงเป็นที่ต้องการของตลาด ค่าตัวด้วงกว่างที่สวยๆพุ่งขึ้นหลักพัน อาชีพนี้เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าจับตามอง เพราะขั้นตอนการเลี้ยงไม่ยุ่งยากและลงทุนน้อย ใครที่สนใจอาชีพนี้เรายินดีที่จะแบ่งปันค่ะ